สวัสดีค่ะ พบกับรายการ p&p สไลม์ and สกุชชี่ ทอย นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นพีชมินิพีชนะคะมินิพีช เนี่ยค่ะ วันนี้เราก็จะมาแกะออกจากถุงกัน ค่ะ มาแกะกันเลยค่ะเอาสีเหลืองกันนะคะ เริ่มจากสีเหลืองก่อนเลยค่ะ นี่นะคะได้นะคะสีเหลืองนี่นะคะ อ้าวสีเหลืองไม่ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่นะคะได้แล้วเดี๋ยวจะมาบีบให้ดูนะคะ บีบให้ใกล้ๆกล้องนะคะ สโลว์มากเดี๋ยวเราออกจาก อันนี้นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็เขียนด้านหลังว่า do not eat นะคะเดี๋ยวเราก็มาแกะกันเลยค่ะ โอ้ย ไม่อยากที่จะแกะเลยแกะให้ดูอันเดียวพอนะคะ อีกอันหนึ่งเราก็ขออนุญาตไม่แกะกันค่ะ ไม่ใช่ไม่แกะออกจากแกะออกจากถุงแต่ว่าไม่แกะออกจากแพ็กเกจนี่นะ นี่ <laughs> นะคะได้ตัวพีชแล้วนะคะนี่นะคะก็คือตัวพีชค่ะ ค่ะหาลายเส้นไม่เจอนะคะ นี่นะคะ เฮ้ยเป็นบีบ ก็สโลงกันนะคะมินิพีชนะคะ มาบีบกันค่ะ หุยเสียงฟินมาก หอมมาก นี่นะคะก็จะเป็นพีชนะคะตัวของพีชนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะตัวพีชหอมมากเลยค่ะว้ายหลุน นี่ค่ะรักมันมาก เป็นตัวพีชที่เรารักมาก เดี๋ยวไปดูก็คงพอแล้วนะค่ะ ขอเก็บอนุญาตเก็บกันนะคะ เหนื่อยใจ หอมมากเลยค่ะขอใส่แพ็กเกจกันนะคะ ขอใส่แพ็กเกจกันนะคะ ขออนุญาตด้วยถ้ามันช้าไปนะคะ แต่ทุกคนได้ดูแน่ๆค่ะ นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นพีช นี่นะคะ ค่ะอย่างต่อไปนะคะเป็นพีชสีชมพูนะคะ นี่นะคะมาแกะกัน ดมก่อน หืมกลิ่นพีชหึงเลยค่ะยิ่งกว่านั้นอีกค่ะ หึงเลย สีชมพูนี้เราชอบว่าเป็นแพ็กเกจนะ เราก็ต้อง มองไม่เห็นอะไม่มี มือบัง นี่นะคะ เป็นตัวพีช นี่นะคะ นี่นะคะ สโลสีนั้นนะคะ ค่ะเราก็ขออนุญาตรีวิวให้แค่นี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามบ๊ายบาย